คดีน้องชมพู่ หนุ่มกรรชัยแจงปมพบเส้นผมของน้องชมพู่เผยหลักฐาน ตำรวจไม่ใช่อย่างที่เรารู้ หนุ่มกรรชัยอธิบายถึงประเด็นเจอเส้นผมของน้องชมพู่ถูกตัดในรถของลุงพล ตำรวจมีวิธีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์จนทราบได้ เผยหลักฐานข้อมูลตำรวจที่ไม่มีใครรู้ เห็นแล้วจะอึ้ง รอดูในชั้นศาล หนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ถึงข่าวใหญ่กรณีลุงพล นอกจากจะพูดถึงเรื่องของคดีความ และข้อวิพากษ์วิจารณ์ถึงการตั้งข้อหา 3 ข้อหา คือพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆ แก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งที่ป้าแตนหรือทนายตั้มออกมาโต้ถึงเรื่องเส้นผมในรถของลุงพลว่า เจอผมน้องชมพู่เป็นเรื่องปกตินั้น หนุ่มกรรชัยอธิบายว่าตำรวจมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ ตรวจสอบโดยพบผมที่ถูกตัดจากศีรษะของน้องชมพู่ไปตกในรถของลุงพล เขาตรวจสอบโดยใช้แสงซินโคตรอน ว่าผมที่เจอในรถต่อกับผมที่หัวน้องชมพู่ได้ พิสูจน์ว่าวัตถุนั้นเป็นชิ้นเดียวกันหรือเปล่า มันตรวจได้หมด ตำรวจถึงได้มั่นใจว่าผมที่ตัดจากผมน้อง 36 เส้น 1 หรือ 2 ในนั้นไปอยู่ในรถของลุงพล คือ 1 ในหลักฐาน ส่วนเส้นผมหรือเส้นขน 3 เส้นที่พบที่ตัวน้องชมพู่ เจอผมที่ขาดไปแล้ว ไม่มีรากผมก็ไปตรวจด้วยวิธีไมโทคอนเดรีย DNA ฝั่งแม่ของน้องชมพู่ และเจอว่าเป็นใครซึ่งก็เชื่อมโยงไปถึงลุงพลได้ หนุ่มกรรชัยกล่าวตอนหนึ่งด้วยว่า ฟังข่าวแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝั่ง ฝั่งลุงพลก็มีโอกาสสู้ได้เพราะศาลยังไม่ตัดสินยังเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ทางตำรวจก็คงต้องทำงานหนัก ทนายตั้มก็บอกว่ารู้แนวทางในการต่อสู้เตรียมไว้หมดแล้ว คดีน้องชมพู่ สรยุทธ์ไขปมจับโป๊ะ ลุงพลคดีน้องชมพู่ หลุดพิรุธเพียบตั้งแต่ต้น ยังคงต้องติดตามกันต่ออย่างยาวๆ กับคดีน้องชมพู่ หรือเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา อายุ 3 ขวบ ที่ล่าสุด สรยุทธ์ สุทัศนจินดา ผู้ประกาศข่าวชื่อดัง ได้ออกมาไลฟ์สดวิเคราะห์ คดีน้องชมพู่ ผ่านทาง Facebook ส่วนตัว ซึ่งเจ้าตัวย้ำว่าเป็นการติดตามข่าวนี้ในฐานะคดีอาชญากรรมคดีหนึ่ง ที่สลับซับซ้อนเพียงเท่านั้นไม่ใช่การขยายความเป็นเซเลบของลุงพลแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังมีนักข่าวช่อง 3 คนหนึ่งที่ได้ลงพื้นที่ติดตามคดี นี้มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่มีข่าว ซึ่งเธอได้ออกมาเปิดเผยกับสรยุทธ สุทัศนจินดาว่า หลักฐานหนึ่งที่สำคัญในคดีนี้คือตำรวจพบว่าในปากของน้องชมพู่มีรอยช้ำ เหมือนมีใครอุดปากเอาไว้ ตอนที่น้องหายตัวไปนั้นคาดว่า น้องอาจจะโดนเอามือปิดปากจนหมดสติ แต่ขณะนั้นน้องชมพู่ไม่ได้เสียชีวิต ทีเดียวในทันที ทำให้ผู้ต้องหา เลยอาจจะตกใจ จึงนำร่างของน้องชมพู่ไปไว้ในกอไผ่ ก่อนจากนั้น ลุงพลจึงไปส่งพระ แต่เรื่องนี้น่ะไม่มีใครเห็นเป็นการคาดการณ์เพียงเท่านั้น อีกทั้งตอนนั้นผู้ต้องหาอาจจะเข้าใจว่า น้องชมพู่เสียชีวิตไปแล้วแต่ที่จริงน้องยังมีชีวิตอยู่แต่อาการก็ร่อแร่ ไม่มีแรงเพราะก่อนหน้านี้น้องกินข้าวไข่เจียวไป1คำ และกินน้ำตามไปนิดหน่อย จากนั้นผู้ต้องหาก็อุ้ม น้องไปที่ภูเหล็กไฟเพื่ออำพรางศพ ด้วยการถอดเสื้อผ้า ถอดรองเท้าเอาวางไว้กระจายกระจายกัน พิรุธในเรื่องนี้ก็คือน้องชมพู่ยังถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้และหากพยายามถอดเองก็ต้องพันกันแต่เสื้อผ้าที่ถอดออกมาและรองเท้าที่วางเอาไว้มันดูเรียบร้อยเกินไปที่เด็ก3 ขวบจะทำได้ คดีน้องชมพู่ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีสอบถามถึงหมอพรทิพย์เปิดเผยว่าตนไม่รู้ว่าทนายสมเกียรติเป็นคนฟังบทสัมภาษณ์ด้วยตัวเองหรือไม่เพราะตนนั้นได้พูดไว้ว่าเครื่องมือซินโคตรอนเป็นเทคโนโลยีที่สูงมากสามารถพิสูจน์ได้ในอนูเล็กๆแต่ปกติจะไม่ใช้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลยกเว้นว่าเจ้าของเส้นผมมีความพิเศษเช่นกินยาประจำตัวหรือทำสีผม โดยกระบวนการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล ว่าเป็นของใครจะใช้แค่2วิธีการคือตรวจ DNA และตรวจลายพิมพ์นิ้วมือ เพราะฉะนั้นน่ะหากอยากรู้ว่าเส้นผมเป็นของใครต้องใช้วิธีตรวจ DNA แต่เส้นผมและเส้นขนที่เป็นหลักฐานในคดีน้องชมพู่คาดว่าเป็นเส้นผมที่ร่วงจึงไม่มีรากที่จะตรวจหา DNA อย่างไรก็ตาม ตนไม่เคยบอกว่าเครื่องมือดังกล่าวไม่น่าเชื่อถือ เพราะเครื่องมือนี้ความจริงน่ะเป็นไฮเทคโนโลยีมาก แต่การใช้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล หรือใช้ตรวจเส้นผมว่าคือเส้นเดียวกัน ไม่เคยมีคดีใดในประเทศไทยปรากฏมาก่อน ว่าใช้เครื่องมือดังกล่าว ในส่วนของคดีน้องชมพู่ ตนขอไม่พูดถึงว่าทำไมตำรวจถึงใช้เครื่องมือดังกล่าว และใช้ตรวจสอบอะไร เพราะตนนั้นไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดี แต่ตนขอฝากไปถึงทนายความของลุงพลว่าให้ไปหาผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเทคโนโลยีนี้ เพื่อจะได้วิเคราะห์เรื่องดังกล่าวอย่างละเอียด คดีน้องชมพู่สรยุทธ์ไขปม จับโป๊ะลุงพลคดีน้องชมพู่ หลุดพิรุธเพียบตั้งแต่ต้น ยังคงต้องติดตามกันต่อยาวๆกับคดีน้องชมพู่ หรือเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา อายุ 3 ขวบ ที่ล่าสุด คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา ผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้ออกมาไลฟ์สดวิเคราะห์คดีน้องชมพู่ ผ่านทาง Facebook ส่วนตัว ซึ่งเจ้าตัวย้ำว่าเป็นการติดตามข่าวนี้ในฐานะคดีอาชญากรรม คดีหนึ่ง ที่สลับซับซ้อนเท่านั้น ไม่ใช่การพยายามขยายความเป็นเซเลบของลุงพลแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังมีนักข่าวช่อง 3 คนหนึ่งที่ได้ลงพื้นที่ติดตามข่าวนี้มาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่มีข่าว ซึ่งเธอนั้นได้ออกมาเปิดเผยกับคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาว่า หลักฐานหนึ่งที่สำคัญในคดีนี้คือ ตำรวจพบว่าในปากของน้องชมพู่มีรอยช้ำ เหมือนมีใครอุดปากเอาไว้ ตอนที่น้องหายตัวไปนั้น คาดว่าน้องอาจจะโดนเอามือปิดปากจนหมดสติ แต่ขณะนั้นน้องชมพู่ไม่ได้เสียชีวิตทีเดียวในทันที ทำให้ผู้ต้องหาเลยอาจจะตกใจจึงนำร่างของน้องไปไว้ในกอไผ่ จากนั้นลุงพลจึงไปส่งพระ แต่เรื่องนี้ไม่มีใครเห็น เป็นการคาดการณ์เพียงเท่านั้น อีกทั้งตอนนั้นผู้ต้องหาอาจจะเข้าใจว่าน้องชมพู่เสียชีวิตไปแล้ว แต่ที่จริงนั้นน้องยังมีชีวิตอยู่ แต่อาการก็ร่อแร่ ไม่มีเรี่ยวแรง เพราะก่อนหน้านี้น้องกินข้าวไข่เจียวไปแค่1คำ และกินน้ำตามไปนิดหน่อย จากนั้นผู้ต้องหาก็อุ้มน้องไปที่ภูเหล็กไฟเพื่ออำพรางศพ ด้วยการถอดเสื้อผ้า ถอดรองเท้า เอาไปวางกระจายกระจายกัน พิรุธ อีกหนึ่งเรื่องก็คือน้องชมพู่ยังถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้ และหากพยายามถอดเองก็ต้องพันกัน แต่เสื้อผ้าที่ถูกถอดออกมานั้น และรองเท้า ที่วางเอาไว้มันดูเรียบร้อยเกินไปที่เด็ก3 ขวบจะทำได้ คดีน้องชมพู่ แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์เชื่อผลชันสูตรน้องชมพู่ครั้งแรกชัดเจนที่สุด อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ระบุผลชันสูตรคดีน้องชมพู่เชื่อแพทย์คนแรกชัดเจนที่สุดชี้เป็นหน้าที่ตำรวจต้องถามรายละเอียดให้ชัด แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ให้ความเห็นถึงคดีน้องชมพู่ระบุโดยหลักการคนแรกที่ไปพบศพ จะให้คำตอบได้ดีที่สุดเนื่องจากสภาพศพยังสมบูรณ์อยู่ ยิ่งถ้าเป็นแพทย์นิติเวช เป็นคนไปพบศพจะทำให้วิเคราะห์ได้ถึงสาเหตุการตายโดยยังไม่ต้องผ่าชันสูตร ส่วนคดีน้องชมพู่แพทย์คนแรกที่ผ่าชันสูตรออกมาพูดอธิบายให้สังคมถือว่าชัดเจนแล้ว โดยเฉพาะประเด็นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายหรือร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศซึ่งสาเหตุการตายที่ไม่สามารถระบุได้เนื่องจากต้องดูประกอบ กับที่เกิดเหตุ และตำรวจที่เก็บพยานหลักฐาน ต้องนำมาวิเคราะห์ร่วมกับหมอ แต่ในทางปฏิบัติของบ้านเรานั้นไม่เป็นแบบนั้นต่างคนต่างทำสำหรับผลการชันสูตรที่ระบุมีร่องรอยของสัตว์กัดแทะไม่ได้หมายความว่าสัตว์ กัดน้องชมพู่และทำให้เสียชีวิตแต่อาจจะเป็นการกัดแทะหลังจากเสียชีวิตไปแล้วรวมถึงร่องรอยของสัตว์แต่ละชนิดก็จะไม่เหมือนกัน ผลตรวจชันสูตรปอดและสมองยังอยู่ในสภาพปกติ นั่นหมายความว่าไม่มีการ อาการน้ำท่วมปอด ที่มาจากการจมน้ำ สมองปกติ หมายความว่า ไม่มีการถูกกระทบกระเทือนซึ่งสภาพศพ ที่พบยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ผลการตรวจชันสูตรถึงน่าเชื่อถือ